ก่อนที่จะเล่าเรื่อง City Palace แห่ง Udaipur ที่เรากำลังจะไปเที่ยวด้วยกันนะคะ ขอเล่าก่อนว่าพื้นที่แห่งนี้ค่ะไม่ใช่เป็นเมือง Udaipur ครั้งแรก ก่อนหน้านี้ประมาณ 1,500 ปีที่แล้ว ก็เคยเป็นเมืองหลวงของนครที่เรียกว่านาคทริหานะคะ โดยมหารานานาคติยะนะคะ ซึ่งเป็นกษัตริย์รุ่นที่ 4 ของอาณาจักรเมวา และพื้นที่แห่งนี้นะคะก็ยังมีความดำรงอยู่ของความเป็นเมืองมาตลอดนะคะ จนกระทั่งต้นศตวรรษที่ 13 มหารานาราวัลไจตาสิงห์นะคะ ก็ได้ย้ายเมืองหลวงไปตั้งที่จิตตอร์ค่ะ และถึงแม้ว่าเมืองจะได้รับการออกแบบมาอย่างดีและมีป้อมปราการที่แข็งแรงนะคะ แต่จิตตอร์ก็ต้องเผชิญกับการรุกรานจากจักรวรรดิโมกุลหลายครั้ง และยังต้องพยายามเอาตัวรอดจากผู้ปกครองของเดลี มันวา และคุชราต ซึ่งพยายามที่จะเข้ามาครอบครองจิตตอร์เช่นกันค่ะ เมื่อสิ้นรัชสมัยของมหารานาราวัลไจตราสิงห์นะคะ มหารานาอุดัยสิงห์ที่2ค่ะ ซึ่งเป็นพระโอรสของพระองค์ก็ได้ขึ้นครองราชย์นะคะ แล้วก็ตระหนักว่าเมืองเดิมที่พระบิดาเลือกเนี่ยเป็นทำเลที่ไม่เหมาะเลย ก็เลยพยายามที่จะหาที่ตั้งเมืองหลวงแห่งใหม่นะคะ หลังจากนั้นพระองค์ก็เดินทางสำรวจแล้วก็กลับมาที่พื้นที่นี้อีกครั้งนะคะ ในปีคศ 1553 นะคะ มหารานาอุดัยสิงห์ที่2เนี่ยค่ะ จึงตัดสินใจย้ายเมืองหลวงของอาณาจักรเมวามาอยู่ที่ Udaipur ในปัจจุบันค่ะ แล้วก็ได้สร้าง City Palace ขึ้นบนยอดเขาหนึ่งในเทือกเขาอลาวาลีนะคะ ริมทะเลสาบทิโชลา ที่พระองค์ตั้งใจที่จะทำให้เป็นปราการธรรมชาติที่ช่วยป้องกันการรุกรานของข้าศึก แล้วก็เป็นจุดยุทธศาสตร์ที่เหมาะกับการตรวจตราเพื่อปกครองอาณาจักรให้มีความสงบร่มเย็นค่ะ โดยเมืองหลวงที่ตั้งใหม่นี้นะคะ ได้รับชื่อว่า Udaipur หรืออุดัยปุระ ตามชื่อของมหารานาอุดัยซิงห์ที่2ผู้ก่อตั้งเมืองนั่นเองค่ะ City Palace เป็นพระราชวังที่มีลักษณะเป็นหมู่พระราชวังนะคะ ตั้งแต่เริ่มสร้างจนถึงวันนี้ City Palace มีอายุกว่า 470 ปีแล้ว เป็นพระราชวังที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในรัฐราชาสถาน และติด1ใน10 พระราชวังที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในอินเดีย ภายใน City Palace นี้นะคะ มีพระราชวังย่อยๆ รวม 11 พระราชวังด้วยกันค่ะในด้านศิลปะและสถาปัตยกรรมนะคะ City Palace ถือว่าเป็นงานศิลปะสถาปัตยกรรมชิ้นเอกที่ทำให้เราได้เห็นมหารานาและราชวงศ์เมวานะคะ ได้นำศิลปะแขนงต่างๆเข้ามาใช้ในการต่อเติม สร้างเพิ่ม และบูรณะอย่างต่อเนื่องมาตลอด 23 อายุคน ทั้งในแบบศิลปะเมวาโบราณ โมกุล ราชสถาน โปรตุเกส อังกฤษ อิตาลี และจีนค่ะหลังจากอินเดียประกาศอิสรภาพจากอังกฤษในปีค.ศ. 1947 นะคะ มหารานาภัควัตซิงห์เมวาแห่งอุดัยปุระ ได้โอน City Palace เข้าเป็นสินทรัพย์ของมูลนิธิการกุศลโดยมหารานาแห่งเมวาค่ะ ซึ่งรายได้ทั้งหมดที่ได้จากการเปิดให้ผู้คนทั่วโลกได้เข้าชมพิพิธภัณฑ์ใน City Palace นะคะ จะถูกนำมาใช้ในการกุศลและการพัฒนาเมือง Udaipur ค่ะ ปัจจุบันนะคะ พิพิธภัณฑ์ใน City Palace มีอายุกว่า 56 ปีแล้ว โดยเริ่มเปิดตั้งแต่ปีค.ศ. 1969 เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันค่ะ ยังมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยต่างๆ ที่อยู่ใน City Palace แห่ง Udaipur อีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ รวมถึงศิลปะแล้วก็การตกแต่งต่างๆ ที่เราคุยกันได้ไม่รู้จบจริงๆ อยากชวนทุกท่านไปชมความรุ่มรวยและความสวยงาม ความสง่างามของ City Palace แห่ง Udaipur ด้วยตนเองนะคะ สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นจริงๆค่ะ ไปกับเรานะคะ